สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีผลการแข่งขันออกมาเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ต่อด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสดไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป สาม คู่ คู่แรกครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สอง ประตูต่อศูนย์ แอสตันวิลล่าเปิดวิลล่าพาร์คเฉือนเอาชนะฟูแล่มไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นอาร์เซนอลโดยแข่งไป สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบห้า คะแนน แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมาอยู่อันดับที่ สอง แข่ง สามสิบ นัดมี เจ็ดสิบ คะแนน อันดับ สาม เป็นนิวคาสเซิลแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับ สี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งไป สามสิบ นัดมี ห้าสิบเก้า คะแนน ส่วนแอสตันวิลล่าที่เมื่อคืนเก็บเพิ่มได้ สาม คะแนนกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่ ห้า โดยแข่งไป สามสิบสาม นัดมี ห้าสิบสี่ คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด เป็นเอเวอร์ตันแข่งไป สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่งไป สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นเซาท์แฮมป์ตันแข่งไป สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน เรามาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป สาม คู่ คู่แรกครับกิโรนาเปิดบ้านพลิกล็อกเอาชนะเรอัลมาดริดไป สี่ ประตูต่อสอง กาดิสแพ้คาบ้านให้กับโอซาซูน่าไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง และเรอัลเบติสครับเปิดบ้านเสมอกับเรอัลโซซิดาดไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนลาลิกาลีกครับจ่าฝูงก็ยังคงเป็นบาร์เซโลนาแข่งไป สามสิบ นัดมี เจ็ดสิบหก คะแนน อันดับสองเรอัลมาดริดแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี หกสิบห้า คะแนนแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่ สาม แข่งไป สามสิบ นัดมี หกสิบ คะแนน เรอัลโซซิดาดอยู่อันดับที่ สี่ ครับแข่งไป สามสิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบห้า คะแนน เราไปดูครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด บาเลนเซีย แข่งไป สามสิบ นัดมี สามสิบ คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เอสปันยอลแข่งไป สามสิบ นัดมี ยี่สิบแปด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นเอลเช่ครับแข่งไป สามสิบ นัดมีเพียง สิบสาม คะแนน ต่อกันเลยครับที่ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป หนึ่ง คู่ ก็เป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับแพ้คาบ้านให้กับเบิร์นสลีย์ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้เบิร์นสลีย์คว้าแชมป์ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เรามาดูสรุปผลตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพครับจ่าฝูงและเป็นแชมป์แน่นอนแล้วก็คือเบิร์นลีย์ครับ โดยแข่งไป สี่สิบสี่ นัดมี เก้าสิบห้า คะแนน ตามมาด้วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไป สี่สิบสอง นัดมี แปดสิบสอง คะแนน อันดับ สาม ลูตันทาวน์แข่งไป สี่สิบสี่ นัดมี เจ็ดสิบแปด คะแนน อันดับ สี่ มิดเดิลสโบรแข่งไป สี่สิบสี่ นัดมี เจ็ดสิบสี่ คะแนน ส่วนแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก็ยังคงอยู่อันดับที่ แปด โดยแข่งไป สี่สิบสี่ นัดมี หกสิบห้า คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ ยี่สิบสอง เป็นเรดดิ้งมี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ ยี่สิบสาม แบล็กพูลมี สี่สิบเอ็ด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบสี่ ครับวีแกนแอตแลนติกมี สี่สิบ คะแนน คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้กันเลยครับ เริ่มที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกของอังกฤษค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกันถึง สี่ คู่ เริ่มที่ หนึ่งนาฬิกาสามสิบ นาที Nottingham Forest จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Sport สอง และในช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีจะลงเตะพร้อมกัน สอง คู่ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูล คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สาม และเชลซีครับจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สี่ และอีกคู่ครับในเวลาตีสอง บิ๊กแมตช์โดยมีจ่าฝูงเป็นเดิมพันแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงปืนใหญ่อาร์เซนอล คู่นี้จะถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง เรามาต่อกันที่โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนครับค่ำคืนนี้ก็จะมีลงฟาดแข่งกัน สี่ คู่ เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับจะลงเตะพร้อมกัน สอง คู่แอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมายอร์กา คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี อิน สปอร์ต สาม เกตาเฟ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เมเรีย คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี อิน สปอร์ต หนึ่ง และในช่วงเวลาตีสามครับจะลงเตะพร้อมกันอีก สอง คู่ เริ่มที่ราโยบายากาโนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงบาร์เซโลนา คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี อิน สปอร์ต สาม และเซตาบิโกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี อิน สปอร์ต หนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับค่ำคืนนี้ก็มีลงเตะกัน หนึ่ง คู่ ในช่วงเวลาตีสองครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอาลเบียน เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลถ้วยของประเทศอิตาลีกันบ้างครับ อย่างฟุตบอลโคปาอิตาเลีย ซึ่งก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง อินเตอร์มิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุส โดยนัดแรกทั้งสองทีมเสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้จะเริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสอง เรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลถ้วยในบ้านเราอย่างฟุตบอลรีโว่คัพรอบรองชนะเลิศ วันนี้ก็จะมีลงเตะครบทั้งสองคู่ เริ่มที่คู่แรกครับเวลา สิบแปดนาฬิกา พีทีประจวบ เอฟ ซี จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และอีกหนึ่งคู่จะลงเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกา บี จี ประทุมยูไนเต็ดจะพบกับราชบุรี เอฟ ซี โดยทั้งสองคู่จะถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืน และโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากทุกท่านครับ หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ